เดียวกำลังจะชนะแล้วเอ้ยทำไมดับอ่ะโอ้ยบ้าเฮ้ยเฮ้ยนี่มันอะไรนักหนาช้างมันเถอะไปกินข้าวดีกว่าหิวแล้วเนี่ยโอ้ข้าวร้อนๆนี่แหละอร่อยดีเอ๊ะทำไมเวียนหัว ที่นี่ที่ไหนเนี่ยทำไมขาวไปหมดเลยเอ้าปุ่มอะไรเนี่ยลองกดดูหน่อยละกันโอ้โหเตียงออกมาจากกำแพงเลยเหรอ เนี่ยเฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยเหมือนอยู่ในหนังไซไฟเลยอ่ะปุ่มสีเขียวอะไรตรงนี้ลองกดดูหน่อยอุ้ยขนมน่ากินจัง อร่อยขออีกกดอีกกดอีกว้าวออกมาอีกแล้วเยอะมากเลยสุดยอดกดต่ออีกหน่อยโอ้โหขนมเต็มมือเลยวันนี้มีความสุขสุดๆตา
อันนี้ตดนะครับ ไม่ใช้ขี้นะครับ
ตายแล้ว ขอนั่งพักแป๊บเหนื่อยจังง่วงแล้วขอนอนก่อนนะ
ตอนที่ไฮโซปิงฝันอยู่
เอ๊ะ นั่นฉันนี่นา ใช่สิ ดูฉันเต้นสิ เดือดมากเลย อ่ะ มาสนุกด้วยกันไหม แค่ดูยังมีความสุขแล้ว